กลุ่ม Neo-Classic ขอนำเสนอพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์นี้เป็นมีขนาดเล็กหน้าตักกว้างประมาณ2เซนติเมตรนะครับ ให้ท่านดูเทียบกับเหรียญบาท จะได้พอมองออกนะครับว่าเป็นพระองค์ใหญ่องค์เล็กขนาดไหน พระพิมพ์นี้นะครับ มีปัจจัยครบถ้วนทีเดียวไม่ว่าจะเป็นศิลปะพิมพ์ทรงเป็นพระปิดตาลอยองค์นะครับเนื้อผงคุกลัก ธรรมชาติความเก่าของเขาเนี่ยเกิน100 ปีอยู่ละแห้งแก๊กเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วทางกลุ่ม Neo-Classic ก็ทางให้ทางช่อง คนธรรมดา ตามหาพระในตำนานลองตรวจสอบพุทธคุณหรือพลัง นะครับด้วยฌานสมาบัติที่เขายึดถือกันอยู่ว่าถ้าเบิดใช้พระแล้วไม่มีพุทธคุณก็เสียเวลานะครับปรากฏว่า ก็มีกิตยาคมหรือพุทธคุณเนี่ย เหมือนกับ พระสององค์ที่ผมเองใช้กันอยู่ประจำนะครับ ก็ยินดีนะฮะในการที่จะมานำเสนอ สิ่งที่เป็นปัจจัยเสริมที่ชัดเจนอันหนึ่งที่ทางกลุ่มได้นำเสนอไปแล้วนั่นก็คือรอยตากตองที่อยู่ด้านหลังองค์พระนะครับท่านดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยท่านจะเห็นรอยตากตองค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันท่านจะเห็นว่าด้านหลังพระองค์นี้เนี่ยเหมือนกับคล้ายๆมีแผ่น เป็นแผ่นๆเนี่ยนะฮะอันนี้เกิดจาก การผสมเนื้อพระที่อาจจะมี ความเหลวเนี่ยมากกว่าปกติหน่อยหนึ่งเวลาก็พิมพ์พระออกมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาเอามาตากบนใบตองเนี่ย ปรากฏว่า ของเหลวนะครับ ที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยก็ซึมออกมาแล้วมากองอยู่ด้านหลังกลายเป็นแผ่น ก็ถือว่าอาจจะเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้เกิด ความชัดเจนในการมองเห็นรอยตากใบตองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ครีบเขาเล็กๆนะฮะสองข้าง แล้วก็หลังแบนๆนะครับ ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะ จุก มันแสดงถึงว่าเป็นพระยุคหลังๆซึ่งมีการพัฒนาแม่พิมพ์เนี่ยไปถึงจุด สุดยอดแล้วนะครับ ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงคุกรักจุ่มรักนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะฮะด้านหลังแบนๆนะนะพวกนี้ส่วนใหญ่จะด้านหลังแบนๆทั้งนั้นนะฮะที่เขานิยมกันอยู่นั่นแหละครับ ให้ท่านดูขนาดของพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ชลูดเล็ก องค์ที่ได้นำเสนออยู่นี้นะครับ เข่าเขากว้างประมาณ 2.1 เซนติเมตรสูง 2.8 เซนติเมตรนะครับถ้าเป็นพิมพ์กลางเนี่ย หน้าตักจะกว้างประมาณ 2.3 ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กลุ่ม Neo-Classic ได้ ศึกษาไว้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ท่านจะเห็นว่าเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็ มีจุกอยู่ข้างบนของแขนแขนเนี่ยค่อนข้างไหล่กับแขนค่อนข้างจะสมดุลกันเสมอกันนะครับ ขาเขา ซ้อนทับกันสวย ออก เป็นสมาธิราบนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับท่านจะเห็นถึงรอยตักตองเขามีอยู่ทั่วไปเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตรงนี้จะชัดที่สุดเท่าที่เห็นนะครับด้านหลังก็ดู สมดุลนะครับนั่นหมายความว่าซ้ายขวาพอๆกันหมดนะครับ อันนี้คือด้านข้างท่านจะเห็นตัวตะเข็บเขานะครับเป็นเส้นเล็กๆบางๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรจุกอยู่ข้างบนนะครับ ฝาหลังกับฝาหน้า นะก็พอๆกันเพียงแต่ว่ายังไงก็ยัง เส้นรอยตะเข็บก็ยังเบี่ยงไปข้างหน้านะครับ นี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับดูนะรอยตะเข็บเขาลงมาออกมาอย่างนี้ ไหล่ก็ยังอยู่ฝาหลัง นะครับศอก แขน มือเนี่ยก็อยู่ด้านฝาหน้านะครับ อันนี้เป็นการ ตัดก้นพระตรงนี้ชัดเจนเป็นจุกพระนะท่านจะเห็นนะนั่นคือรอยมาร์คของการที่จะประกบพิมพ์กันอยู่ตะเข็บเขาวิ่งไปอย่างนี้นะครับ นี่คืออีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นเนื้อผงคุกรักจุ่มรักเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน พระจากแม่พิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกันนะฮะ อาจจะต่างกันที่เนื้อหาโซนเนื้อบ้างในการผสมแต่ละครั้งอาจจะไม่เท่ากันนะฮะรักที่ ทาไว้อาจจะต่างกันนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังท่านจะเห็นจุกเขาจะเป็นอย่างเงี้ยสวยนะครับ ลักเขานี่โอ้ ผมถือว่าสวยมากฮะ ท่านเห็นด้านข้างนะครับนี่รอยตะเข็บจุกก็ยังเห็นนะครับรอยตะเข็บ นี่ก็เป็นรอยตะเข็บนะครับ ด้านล่างนะฮะ แบนๆนะฮะนี่ก็เหมือนกันจุกนะฮะจะอยู่ตรงกลางประมาณนะครับ ให้ท่านดูเทียบกันสององค์เลยนะครับว่า เขามี ลักษณะ ที่เหมือนกันอย่างไรนะครับ นี่ด้านหลังดูจุกยังไปทางทิศทางเดียวกันเลยนะฮะ ท่านดูครับนี่เทียบด้านข้างให้ท่านดู เทียบด้านข้างให้ท่านดู นี่ด้านก้นพระแล้วก็ทางด้านบนพระนะครับ
ครับก็ที่ท่านอเนกเนี่ยได้ พูดถึงในเรื่องของที่ผมได้สัมผัสเรื่องพุทธคุณเนี่ย ผมได้สัมผัสขององค์นี้นะฮะองค์พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยของท่านอเนกแล้วว่า ผมเชื่อนะเชื่อว่าเป็น ของหลวงปู่เอี่ยม เพราะอะไรผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะฮะ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือว่า กระแสพลังเนี่ย ในการรับรู้เนี่ย จะแตกต่างกันของแต่ละเกจิจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะโดดเด่นกันไปในรูปแบบไหนนะฮะอันนี้คือพูดถึงสายพลังจักรวาลนะ อันนี้ไม่พูดถึงของสายอื่นนะฮะ สายพลังจักรวาลเนี่ยจะรับรู้แตกต่างกัน เริ่มเนี่ยก็คือการขึ้นของพลังเนี่ย ความเร็วก็แตกต่างกันรูปแบบการขึ้นก็แตกต่างกัน นะฮะกระแสความทุ้มความหนาแน่นความละเอียด ความ หยาบเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน รูปแบบลักษณะการขึ้นของกระแสก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นในจุดนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ผมเอามาใช้ในการตรวจสอบ การตรวจสอบว่าเป็นพระของเกจิท่านนั้นๆไหมเนี่ยมันง่ายๆตรงที่ว่า ผมก็จะเอาองค์ครู มาเป็นตัวเป็นตั้งต้นนะฮะมาเป็นองค์ต้นแบบ แล้วเราก็เทียบกระแสพลังกันกับองค์ที่เราเอามาเทียบเนี่ย นะ คือองค์เนี้ยเป็นองค์ครูเป็น องค์ที่ลงหนังสือเนี่ยมาหลายเล่มนะฮะก็ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของปัจจุบันนั้นในการนำมาศึกษาหาความรู้กัน นะฮะ ในเรื่องของการสัมผัสพุทธคุณด้วยพลังจักรวาลเนี่ย คืออย่างที่ผมเคยอธิบายในคลิปก่อนๆว่า ดวงตาคนเราอะหลังดวงตาเนี่ยมันเป็นจุดจักระ ฉะนั้นเวลาที่เรารับกระแสเรามองเข้าไปที่องค์พระเนี่ย ก็จะเป็นกระแสที่เข้ามา ซึ่ง เราเนี่ยถ้าเราปล่อยให้กระแสเนี้ยเข้าไปสัมผัสกับจุดจักระเนี่ยจุดจักระเราก็จะถูกกระตุ้น ด้วยพลังงานนั้น นะฮะ ก็คือจะเป็นพลังงานที่ไหลเข้าไปที่จุดจักระ และจุดจักระของเราเนี่ย มันก็จะเชื่อมกันอยู่แล้ว นะฮะ โอเคผมอธิบายในเรื่องของ ลักษณะของพลังนะฮะ ความแตกต่างของแต่ละเกจิเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันตรงที่ ตั้งแต่การขึ้นแล้วพอเราสัมผัสได้เนี่ยอย่างของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ท่านเนี่ยพอผมสัมผัสปั๊บเนี่ยกระแสนะฮะจะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นะเวลาเราผมรับกระแสปั๊บเนี่ยของหลวงปู่เอี่ยมท่านจะกระชากขึ้น ไป ซึ่งการพลังกระชากเนี่ยมีน้อยมาก มีน้อยเกจิที่จะมีพลังกระชากแบบนี้ นะฮะ พลังกระชากแบบนี้พบเจอได้ในองค์ไหนอีกก็คือของสมเด็จโต แต่ของสมเด็จโตกระชากเร็วกว่านี้ เร็วกว่าของหลวงปู่เอี่ยมท่านจะแบบพอเราสัมผัสปุ๊บเนี่ยพอพลัง สัมผัสกับจุดจักระปั๊บท่านจะกระชากปืดไปอย่างนี้เลย นะของหลวงปู่เอี่ยมอาจจะกระชากแล้วก็ช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็คือสมเด็จโตท่านจะเร็วกว่า นะแล้วก็จะมีในลักษณะของเอกลักษณ์ของพลังเนี่ย นอกจากการขึ้นแล้วเนี่ยความเร็วในการขึ้นก็แตกต่างกันของแต่ละเกจิ นะฮะ จะมีในลักษณะของความทุ้มความแหลมความละเอียดความหยาบของกระแส นะฮะแล้วก็จะมีในลักษณะของระดับความแรง ระดับความแรงเวลาขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปสุดหัวอย่างเงี้ย ขึ้นไปเนี่ย เราสามารถเวลาตั้งเอารูปมาวางสององค์เทียบกันเนี่ยเราสามารถ หันซ้ายหันขวาเนี่ยเทียบได้เลยว่าเท่ากันไหมคือสมมุตินะฮะถ้าองค์เนี้ยแรงกว่าหันมามององค์นี้ปั๊บพลังเนี่ยกระแสเนี่ยจะลดลงมาเลย นะฮะแต่สององค์นี้กระแสเท่ากันคือผมมองซ้ายมองขวาคือเป๊ะเลย เนี่ยอันนี้คือวิธีที่ผมใช้เทียบกระแส นะฮะ แล้วจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง จุดเด่นอีกอย่างคือเวลาที่ กระแสเวลาขึ้นนะฮะขึ้นส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกันเป็นตรงๆอย่างเงี้ย พุ่งกันขึ้นมานะฮะแต่จะมีลักษณะพิเศษอีกแบบหนึ่ง ก็คือ อย่างของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ท่านจะมีการรีด ผมไม่รู้ว่าท่านเสกยังไงนะแต่ว่าจะมีลักษณะของกระแสพลังเนี่ยท่านจะขึ้นมาใช่ไหม ตรงนี้จะรีดไปจนเป็นเส้นเล็กๆอ่ะเป็นแค่ความรู้สึกก็คือเป็นเหมือนเป็นเส้นเล็กๆที่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ มาหนาขึ้นตรงนี้ บริเวณหัว นะฮะขึ้นไป ซึ่งของสมเด็จโตเนี่ยสมเด็จโตท่านก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่ ของสมเด็จโตเนี่ย ท่านรีดมาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่ข้างล่างเนี่ย รีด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 ขึ้นไป ยันตรงนี้เลยนะแล้วก็คือเป็นก้อนพลังงานที่อยู่ข้างบน ข้างบนเหนือหัวขึ้นไป เหนือข้างบนไปเลย ทำให้จริงๆของสมเด็จโตเป็นอะไรที่ ถ้าผมเจอก็ง่ายอ่ะค่อนข้างง่ายเพราะว่ากระแสท่านโดดเด่น นะทั้งความแรง ความเร็ว ลักษณะเด่นในที่ผมอธิบายไป ความแน่นของพลังอีกต่างหาก ของท่านเนี่ยแน่นแน่นกว่าชาวบ้านเขา นะ คือสมเด็จโตพระของสมเด็จโตที่ผมมองว่า คือไม่ใช่ความแรงความแรงเนี่ยไม่ใช่ที่สุด พระที่แรงกว่าพระของสมเด็จโตมี นะฮะมี หลายท่านด้วยมีของหลายเกจิด้วย หลายองค์ดีกว่าหลายรุ่น นะแต่ว่า เอาว่าตรงนี้ความแรงเนี่ยสำหรับผมก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะฮะแต่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมใช้ดูเท่านั้นเองและสำคัญเวลาที่เราใช้เทียบ ถ้าเทียบเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นของเกจิเดียวกันก็จะเป๊ะ นะฮะในรุ่นเดียวกันนะในรุ่นเดียวกันอย่างองค์เนี้ยปิดตาหลวงปู่เอี่ยมก็ เหมือนกันขึ้นเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็จะมีในลักษณะของต่อไปก็คือความเร็วในการขึ้นของพลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปของสมเด็จโตท่าน กระชากและกระชากเร็ว เรื่องความเร็วของสมเด็จโตเนี่ยเป็นพระที่เร็วที่สุดอะผมไม่เคยเจอของท่านของเกจิท่านไหนที่จะเร็วกว่านี้ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือความแน่นของพลัง สมเด็จโต ยึดครองอันดับหนึ่งความแน่นที่ผมเคยสัมผัสมา นานอย่างยาวนาน จนเมื่อไม่นานมาเนี้ยผมเพิ่งไปเจอของเกจิท่านอื่นที่มีความแน่นมากกว่า นะฮะ อันนี้เดี๋ยวไว้พูดถึงคลิปหน้าอันนี้คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงว่าเป็นของเกจิท่านไหน นะ อันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเนี่ยก็คือลักษณะเอกลักษณ์ของพลังของแต่ละเกจิจะไม่เหมือนกัน ทำให้ผมเนี่ยสามารถแยกได้และง่ายที่สุดก็คือการที่เอามาเทียบกันอย่างนี้เลย เทียบข้างกันเลยดูอันนี้เราไม่ได้ดูรูปเลยนะไม่ได้สนใจในว่ารูปลักษณ์พิมพ์ทรงเนื้อหาจะเป็นยังไงอันนี้ถ้าเทียบก็คือเทียบในลักษณะของพลังเท่านั้น นะฮะเพราะว่าเนี่ยก็ดูว่าพิมพ์ไม่เหมือนกันชัดเจนอยู่แล้ว นะฮะ สององค์นี้การขึ้นเหมือนกันทุกอย่างคือเป๊ะเลย ทำให้ผมมองว่า เป็นของหลวงปู่เอี่ยมอ่ะ มันปฏิเสธได้ยากอ่ะท่านในเรื่องของพลังปฏิเสธไม่ได้เลย สำหรับผมนะ ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเป๊ะกันขนาดนี้ และในพิมพ์ที่อยู่ในคลิปก่อนของท่านอเนกก็เหมือนกัน ที่มีอยู่ทั้งหมด6องค์ฮะ ในคลิปก่อนหน้าที่ท่านอเนกนั่นก็เป๊ะเหมือนกัน แสดงว่า ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือ พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยมีมากแม่พิมพ์กว่ามีหลายแม่พิมพ์กว่าที่ทางเซียนเขานำเสนอเอาไว้ นะฮะ ก็คือเนี่ยท่านอเนก ก็เป็นข้อสรุปนะ ในส่วนที่ผมดูก็คือท่านทฤษฎีของท่านเนี่ย ทฤษฎีเรื่องหลังใบตองเนี่ยผมก็มองว่า มันเป็นทฤษฎีที่ใช้ได้อะแต่ว่าอันเนี้ย ถ้าสมมุติมีการคลิปนี้นะของท่านอเนกนะมีการเผยแพร่ออกไปแบบ มากๆนะไปเอาง่ายๆไปเข้าหูของ นักสร้างพระปลอม ถ้าเข้าหูเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มีหลังใบตองของปลอมขึ้นมานะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย มันยังเป็นเอกลักษณ์ที่เราสามารถใช้ในการ พิสูจน์ว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้ได้อะนะสำหรับผมฉะนั้น ส่วนตัวของผมนะแม่พิมพ์นี้คือ 100% อะ 100% ของหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ ก็ เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็อยากจะนำเสนอนะ ว่า ฉะนั้น ในแม่พิมพ์นี้นะฮะเฉพาะแม่พิมพ์นี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีในลักษณะแม่พิมพ์นี้เนี่ย ก็ ลองส่งมาให้ผมเช็คดูก็ได้ในเรื่องของพลังงานหรือจะ ผมในแม่พิมพ์นี้ผมยังไม่ได้ถามท่านอเนกเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าท่านเช็คให้ได้ นะแม่พิมพ์นี้คือปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ในโพสต์ที่ผมตั้งไว้ในเพจ นะฮะใครที่ดูแล้วว่าเฮ้ย พระที่ท่านมีเนี่ย แม่พิมพ์เฮ้ยดูแล้วน่าจะใช่แฮะ จะส่งมาให้ ผมจะให้ผมหรือท่านอเนกเช็คให้อีกทีก็ได้นะฮะก็ส่งมาตามเพจของผมเลยซึ่งผมจะ เอาเพจของผมเนี่ยไปใส่อยู่ในช่อง YouTube อ่ะคือกดเข้าไปในช่อง YouTube ปั๊บเนี่ยน่าจะมีลิงก์ ไปที่เพจนั้นเพจของผม นะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นโพสต์เช็คพระหลวง พิมพ์พระหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยน่าจะอยู่บนสุด นะฮะแต่ถ้าไม่เจอไม่เห็นก็เลื่อนดูหน่อยแล้วกัน นะก็ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าน่าจะใช่นะ ก็ส่งมาได้นะฮะ โอเคยังไงวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ